สวัสดีค่ะ Canon Copter มิกิวันนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ
คุณแม่ไปส่ง Canon Copter มิกิเสร็จแล้วคุณแม่ก็แวะเซเว่นแล้วคุณแม่ก็ไปเจอสิ่งนี้
หืม
ช็อกโกแลต DIY My Plant เป็นชุดต้นไม้ช็อกโกแลตนะคะ แม่เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเลย ก็เลยคิดว่า
ฉันก็เพิ่งเคย
น่าสนใจเนาะก็เลยมาให้เด็กๆลอง
ชิม
กิน <laughs> แล้วก็ลองเล่นกันดีกว่านะคะ อ่ะ หยิบเลย อ่ะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูก่อน
เอา เรียน
อ่ะ มันเป็นยังไงนะคะ มันเป็นนี้นะ ช็อกโกแลต DIY My Plant มี 3 เซตให้สะสม จะมีเซต A
มีให้ดูด้วยค่ะ
เซต B เซต C ตรงนี้ 3 เซต
มันจะสุ่มเหรอครับ
ใช่ มันก็จะสุ่มแม่หยิบมาก็ไม่รู้ว่าเป็นแบบไหนนะ
ว่ามันจะเป็นต้นไม้แค่เอา แกะ
แล้วแต่ใครจะได้แบบไหนนะ เลือกกันเองนะ อ้าว แกะได้เลยค่ะ
เลือกได้อะไร
ไหนขอดูหน่อย
ได้
โอ้ เป็นต้นไม้นะ แล้วก็มีกระถางนะคะ
มีเม็ดเม็ดด้วยค่ะ
แล้วก็มีเป็นเม็ดเม็ดแบบเหมือนเป็นดินน่ะ ดินปลูกต้นไม้อย่างนั้นนะอ้าวเฮ้ของพี่แคร์กับของมิกกี้เหมือนกันเลย
นี่นะครับ มันจะมีสองด้าน
ใช่ไหม เหมือนกันเลย
มีสองด้าน
เหมือนกันเลย แคนนอนคอปเตอร์มิกกี้เหมือนกันเลย ไหนอ่ะ เป็นเซต
อ๋อมันมีสองด้าน
ที่ได้มาวันนี้เป็นเซต A นะคะ ไม่มีใครได้เซต B เซต C เลย ซ้ำกันหมดเลย3คน อ่ะ ไม่เป็นไร อ่ะ ทีนี้พี่แคร์อธิบายเพื่อนๆสิทำยังไง
เตรียมกระถางช็อกโกแลตครับ แล้วก็ต่อไปก็คือเอาช็อกโกแลตคิดบี้อันนี้
crispy
ใส่เข้าไปในกระถางนี่กระถาง
อ๋อที่มันเป็นเหมือนดินเนาะ เหมือนเม็ดดินนะคะ อ่ะ
แล้วก็เอาต้นใส่เข้าไปแล้วใช่ไหมครับ แล้วก็เอาต้นไม้ใส่เข้าไป มันก็จะกลายเป็นแบบนี้ เหมือนปลูกในดิน คิดบี้ก็จะกลายเป็นดิน
crispy โอเค อ่ะ ลงมือเลย อ่ะ นี่แม่เตรียมจานไว้ให้แล้ว สีเขียว เอาวางบนจานนะคะ
แม่กระถางมันมีสองอัน
โอ้หอม
หอมเหรออยากลองชิมอ่ะช็อกโกแลตมันดูน่ากินมาก อันนี้เอาไว้กิน
ใช่ก็มันมี2ต้นไงลูก ต้นไม้มันมี2ต้น
แต่มัน
ก็เลยให้มา2กระถาง
<laughs> เป็นชั้นเลย ต่อไปวางอันนี้ก่อนเหรอ
ใช
ขั้นตอนต่อไป
่
เดี๋ยวรอมิกกี้ก่อน แถมไม่ได้ อุ้ย
ว้าว
ดินถล่ม
โอ้มีรถไอติมมาขายหน้าบ้านด้วย
ว้าย
ไอติมกะทิสด
น่าอร่อย โอ้โห
โอ้โห ดินกระจายหมดเลย
ลองชิมก่อนสักอันนะ หืมกรอบ
มันเป็นแบบคริสปี้ไง
กรอบ
มันจะเป็นเม็ดเหมือนข้าวพองอย่างนั้นนะลูก
แต่มันจะมีรสชาติเหมือนข้าว
ใช่ไหม เคลือบช็อกโกแลต
ใช่
โอ้ย ดินกระจาย ดินกิ้ง
ข้าวมันมีรสชาติขมๆนะ แต่ช็อกโกแลตมันหวานๆ
เห็นไหมอ่ะ คริสปี้
แค่เทกระถางหมดแล้วก็เทตกแต่งไว้ที่จาน
อือหือ
เทตรง มา ต่อไปแกะตรงนี้นะ
โอเค ขั้นตอนต่อไปต้นไม้เดียวกัน
ต้นไม้เหมือนกันเลย
ใส่เข้าไปเลย
เป็นเซตเอหมดเลยวันนี้
เป็นเซต ใส่เข้าไป
ไอติมไปแล้ว ว้า
นี่ได้แล้วต้นหนึ่ง
ว สวยงาม โอ้โห เหมือนสวนต้นไม้ อ่ะเดี๋ยวรอของมิกิอีก
นี่
ว้า
ยังไม่เห็น
เหมือนกัน
ว
เลย
เลย
ว้าวโอ้มีดินติด
อือหือ
มีดินติดตรงนี้
โอ้โห เป็นสวนต้นไม้น้อยๆเลยอ่ะ
ว้าว
ว้า
สวยอ่ะ
ว เหลืออีกต้นหนึ่ง
โตแล้วต้นนี้ ดินน้อยอ่ะ
โอ้โห
โตช้าเลย
สวยงามไหนขอขยับนิดนึง
อยากกินแล้ว
เสร็จเรียบร้อยแล้วต้นไม้ ช็อกโกแลต DIY My Plant ต้นไม้ของเด็กๆ อ้าวไหนลองชิมกันได้เลย
ตกแต่งค่ะตกแต่ง
เป็นยังไงบ้าง
งาเตอร์กินต้นไม้ก่อน ตรงนี้กินได้หรือเปล่า
กินได้หมดเลยลูกมันเป็นช็อกโกแลตหมดเลย โอ
ง่ำ
้
อร่อย
อร่อย
นิ่มๆ
มันกำลังจะเละแล้ว <laughs> ใช่ไหม มันกำลังจะละลายใช่ไหมลูก
นี่ค่ะ แบ่งแล้ว อร่อย
นี่ครับหมดเลย
อืม
โอ้ยครับ
อือหือ เสียงฟังเสียงเคี้ยว อือหือกรอบกรอบ กรุบกรุบเดี๋ยวแม่ขอชิมนิดนึง อืมนะ ตรง ที่เขาทำเป็นแบบดินอะที่มันเป็นเม็ดคริสปี้เนาะมันจะเป็นเหมือนข้าวพองอบกรอบเคลือบช็อกโกแลตอะไรแบบนั้นนะลูก
กินพร้อมกันอร่อย
ร้านกินพร้อมกันอร่อย
อืม
นี่เลยค่ะ
ถ้ากินเม็ดคิดบี้อย่างเดียวมันจะ มีรสชาติของข้าวพองมันจะขมๆหน่อยนึง ยำยำยำ
กินดีนี่กะ
อุ้ยมิกิกินดิน
ไม่ออก เจอจะกินดิน
อือหือ
ดังเลย
อือหือเสียงเคี้ยวดังกรุบกรับกรุบกรับ อือหือ พี่แคนจะกินทั้ง
ฉันเอา
ต้นไม้
ต้น
ต้นไว้ข้างหลัง
แก่ เอือ
<laughs> จะได้กินพร้อมกันได้ ตูดต้น
ก้นกระถางลูก
มัน
<laughs>
อ่ะเป็นยังไงบ้างไหนบอกเพื่อนๆที่สำหรับช็อกโกแลต
อร่อยมากเลยค่ะ
DIY My Plant
อร่อยครับ
อร่อยใช่ไหมก็คือก็รสชาติช็อกโกแลต ใช่ไหม
ค่ะ
แต่ว่ามันก็
จ้า
ทำเป็นรูปต้นไม้น่ารักน่ารักเนาะก็เด็ก
จ้า แต่ได้แต่แบบเหมือนกัน
ๆเหมือนกัน
กี่บาทอะครับคุณแม่
อันนี้กล่องนี้35 บาทครับ
กล่องละ 35 บาท
ก็ได้ ใช่ มันก็สนุกตรงมันมีให้สะสม3แบบเนาะแต่มันสะสมไม่ได้หรอกเพราะว่า ถ้าเราเก็บไว้
ต้องกิน
มันก็จะละลายเราต้องกิน <laughs> โอเค สำหรับวันนี้
ตัวเราไปก่อนไม่ใช่ขอตัวเราไปก่อนขอตัวลาไปก่อน
ค่ะ ยังไงอีกคะ
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม
วันนี้กดไลค์กดแชร์
กดไลค์ กดแชร์
กดติดตามไปกวาง
กดติดตาม
ยังกำลังใจให้แทนว่ากี่ด้วยนะคะ
ขอกินก่อนครับ
บ๊ายบาย
ช็อกโกแลตเต็มปากอยู่ <laughs> โอ้โห เละ เละ
ต้นไม้พัง
เละ
นี่มันต้นไม้
ต้นไม้หัก
มันกินขี้ดินยังไงไม่รู้
ในต้นไม้ของหนูเมื่อกี้
<laughs> เรากินดิน
ในต้นไม้ของเมื่อกี้
<laughs> ต้นไม้ของหนูไม่กิน พังหมดแล้ว
เละ เอ้ยตอนเนี้ย
เหมือนอึ
เหมือนขี้ดินน่ะ
ทำอะไรของเตอร์ ดูมือดิ
ไปล้างมือกันเถอะ
อันนี้ให้แม่ลองกิน
อือหือ
หอมอร่อยสุดใจ
อือหือน่ากินจ้ะ <laughs> เออทำให้แม่น่ากินน่ากิน
กินไหม กินก่อนกินก่อนอร่อย
ไม่อ่ะ ให้เตอร์กินเถอะ
อร่อยสุดใจ
ไม่เตอร์กินเถอะแม่เกรงใจ
Before after
อร่อยสุดใจ
ไม่แม่อิ่มละเตอร์กินเถอะ
โอ้แต่ก็อิ่ม
แม่ยกให้เตอร์
แม่ไปกินอะไรมาครับ
ไม่จะอิ่ม
ไม่ละแม่อิ่ม
แต่ยังไม่เห็นแม่กินเลยนะ
ไม่เอาแม่อิ่มเตอร์กินเลยแม่รักเตอร์แม่ให้เตอร์กิน
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
เตอร์กินไหม
เธอรักแม่เธอรักแม่เธอให้แม่
ไม่เอาเละขนาดนี้ เอาแม่รักมิกกี้ให้มิกกี้กิน
โอเค
อ่ะ
อากิเธอรักกิ
มิกกี้พี่เตอร์ให้
เอาก็ได้
อะไรอะ ไม่เป็นก้อนเลย
กล้ากินด้วยเพิ่งก็ทำมา
เหมือนอื้อ
ไม่ค่อยอร่อย ไม่ด้วยอร่อย
มันไม่อร่อยเพราะมันมีตรงนี้เยอะเหรอ
ขี้มือเตอร์